แต่ตัดตัดออกมาแล้ว
บนเด่นห้ากับศูนย์
ตามจริงมันไม่ศูนย์ห้า ศูนย์ห้าหก
จับคู่
ตัดหกออกก็ว่าตัดออกก็สิออกหกห้ามันออก
เหลือเหลือตัวไหนครับบน
แต่จับคู่หางเดียว
ครับ
ครับ
คือ สาม หาสามแปดหาก็ได้ ก็ให้บริการไปกลับกัน
สามแปด สามแปดห้าบน
จบไหมยัง
ว่าเป็นยัง
ก็อยู่ในนี่ล่ะสามตัวนี่
เออตัวเดียวกันเนาะ
ค่ะ
ตัวเดียวกันเนาะ ก็ก็ดี บ่บ่บ่นี้อยากตัวนี้ดอก
ง่ายมีลีดอกย่อมจับเหรอ
บ่นี้อยากตัวนี้ดอกมีเท่านั้นนะ
สามแปดห้า
แต่มีลูกสาวเกี่ยวให้เลย
สามตัวมีเม็ดเดียวมันบ่ค่ะ
แม่มีเดียว
มีสองตัวบ่ค่ะ
สอง
สองตัวก็
บน
มีแปดหาเนาะแปดหาก็ศูนย์สาม
แปดห้า
บน
แปดห้าตัดมาจากสามตัว
สามแปด
แม่
สามแปดห้าศูนย์สามบน
ก็มีแค่นี้
มีแค่นี้แม่น
ห้าศูนย์สาม
เออถ้าว่ามักสามบนมาศูนย์เจ็ดก็ได้
แต่ถ้าแต่ถ้า
แต่บ่มักเลขสาม
แม่เออว่ามาได้สามว่าว่าวางศูนย์มีอยู่แล้วนะ
ค่ะ
แต่มันสิเด่นไปที่ แปดบน
โอเคทำตามนั้นเลย
โอเค
แต่ว่าจับกูแล้วจับกูมันเด่นไปที่แปด
เน้น
เออแปดหลักสิบเพราะว่ามันแปดเก้าศูนย์นะเลขหลักสิบอ่ะ
ค่ะ
แปดเก้าศูนย์เนี่ยมาแน่นอนเราไปตั้งไหนกลับมา
จังไดกลับมาบ่
แม่น
วงกลมวงกลมตัวไหน
ไปออกสาขารัฐจักสิมาอยู่ที่สามตัวเนี่ย
นะมาอะไรก่อน
ต้องมาตัวตัวหนึ่ง
โอ้เมื่อกี้เสียงรถก็ไม่ก็น่ะตัวไหนก่อน
ไปออกสาขารัฐจักสิมาอยู่แปดเก้าศูนย์น่ะมาแน่นอน
แปดเก้าศูนย์บ่พ่อ
แม่นอยู่บนน่ะต้องมาตัวตัวหนึ่งติดตรงมาแล้วกันคู่มันน่ะคือ อ่าหากับหกอ่าหกศูนย์เนี่ยก็ได้ตัดตัดหกออก
ค่ะ
เดี๋ยวหากับศูนย์นี่ผู้ใดมากไปไหนก็เอาไปตามนั้นละ
ค่ะพ่อ
แต่ว่าว่าหลายก็มันขึ้นหลายตัวโพด
ตัวนี้นะ ค่ะ
พี่บุญธรรมแปดแปดเก้าศูนย์ประมาณนี้จะแปดแปดเก้าแล้วก็ศูนย์อ่ะคือเลขติด
ให้วงกลมตัวใด
คือ
มาตัวใดตัวหนึ่ง
เออมาแต่ตัวนึงว่าแม่นตัวนี้
ยืดขาไหม
เขียนใหม่เลยจ้ะ
โอเค
อืม
แต่ก็ศูนย์เพิ่งเขียนกันได้ว่าเขาบอกไว้แล้วเด็ดเนาะ
เพราะว่ามัน
ไลน์บอก
แม่
มันสิหลายมันมุดเด้ละมันน่ะ
หลายหลาย
มันมุดลง
ว่าเราเราเขียนมีแค่
หาเอ่อหาศูนย์เห็นว่าเอาคู่อะไรไปใส่ก็ได้คอยมีแปดกับเก้าศูนย์อ่ะไอ้มี มันก็คอยมี บนอ่ะถึงแน่นอน
บน
เมื่อที่มากศูนย์กูว่ามากสามก็เอา เอาเอาเจ็ดก็ได้ศูนย์เจ็ดก็ได้ทำไม
อันนี้คือบอกสู่ฟัง
บอกถูกฟังแต่ว่าขับนักแปดดิ
แปด
แปดห้าแปดหกก็ได้เป็นว่าขันเขาบ่ขึ้นว่าที่มีหกอ่ะอันนี้ตัดออกไปเรื่อย
ค่ะ
เก้าหกเก้าห้าก็ที่ก็ได้เรียกแต่ละบน
บนสามตัวแปดเก้าศูนย์จะมีตัวใดตัวหนึ่งมาค่ะ
แต่ละบน แม่นตรงนี้แน่นอน
ค่ะ
ว่างกะหนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่งศูนย์สองสอง
จ้ะ
ว่ามี ไปซื้อแปดห้าแปดหกไม่ถึงหรือหนึ่งศูนย์สองมันมันมันผู้พี่แม่หลักสิบแม่แม่นบ่ล่ะ
พ่อ จะขอสามตัวเด็ดๆของพ่อสามตัวข้างบนเด็ดๆของพ่อ
สามแปดห้านี่นะ
สามแปดห้า
สามแปดห้า
ตัวเดียวนี่ผมบ่ ก็ไปไหน ตัวนี้ละ
หมุนอยู่นั่นซับอยู่นั่นเลย
อยู่นี่
อยู่อยู่นี่บ่ไปไส
บอกว่าไปไหน
อันนั้นแม่นะเงี้ย
สองตัวมีป่ะค่ะ
สองตัวกับมีแปดห้ากับศูนย์สามเนาะกัน
ผู้หญิงกับอันมันอยู่ติดกัน
กับศูนย์สาม
ที่เขามันเฮ็ดใหม่แม่นบ่
อันนี้อยู่ทั้งเทิงหรืออยู่ตาราง
อยู่อยู่บน
ที่
อยู่
อยู่ข้างบน
มันกันกันยัง
อยู่ข้างบน
แมน
ติดกันแต่นี่
ล่างคือสี่เก้าเก้าสี่ตัวเดียว
หืม
เลยนะ
ล่าง
เก้าสี่ตัวเดียว
ที่เฮ็ดใหม่
ข้างล่างตะลุ่มน่ะ
แมน
เก้าซี่ตัวเดียว
แมนกับเพื่อนว่ามาเก้าที่เอาแปดสี่ก็ได้
แต่สำหรับพ่อให้ตัวเดียวเลยโดดๆเลยก็คือเก้าสี่
แมนคือคือเก้าสี่ ที่ไปใจไหนก็ไปบ่ได้ไหมหยุดตัวแค่นี้
อ่าเฮ็ดเขา
เก้าสี่
ไปตัวอื่นไม่ได้
บอกไปบ่ได้เลยไปได้
ไปทางไหน
หยุด
แค่นี้
ทางเก่า
หยุดจึกอยู่
ขาดเอาเองทางเก่า
มีมีเก้าสี่
ตอนนี้
แมนอะไรมากแปดที่ก็ได้แต่ว่ากับว่าจะ เขาบอกก็ถือเนาะ แต่บอกบ่ให้เกินไปนี่วันเนาะไป เออบ่ให้เกินนี่
จ้ะจ้ะ
แต่ที่อันขันว่าปัวมักซีเด้อว่าเอฟซีบ่เอาเก้าสามก็ได้
ข้างล่าง
เก้าเก้าเก้าสามนี่ก็ได้แต่มันก็บ่
ไป
กับบ่ตัวดิ้นปานใดนะ
แต่งงานกันกันลง
พอพ่อไสวเมื่อกี้สามตัวมีกี่กี่ตัวนะสามตัว
นี่หางเดียว
หางเดียว
มีหางเดียว
หางเดียว
มีหางเดียว
ตัวไหนบ้างพ่อย้ำใหม่
สามแปดห้า
สามแปดหา
สามแปด
พ่อ
แล้วก็
สามแปดห้า
คือบอกคอยแต่ไม่ได้ยินตัวได้ก็ค่ะ
สามแปดห้าเอาแปดแปดห้า
สามแปดห้า
สามแปดห้า
แมน
แล้วก็อันนั้นก็คือแปดศูนย์กับเก้าศูนย์ใช่ไหม
แปดเก้าศูนย์นี่คือเลขหลักคือ
ไม่ เลขเลขหลัก
อ๋อเลขหลักเลขหลัก
เลขหลักเฉยๆนะ
เลขหลักหลักสิบมันนอนเลขรู้หลักสิบบนอย่างเดียวให้ไปพิจารณาเอาดีว่าได้จับคู่ให้
คือ อ่า
ไม่
พูดนั่นน่ะ
ต้องเขียนลงไม่ต้องเขียนลง
ไม่ต้อง
เออ
อันนั้นไม่ต้องเขียนลงสัน
เขียน สามตัวมีสามแปด ห้าสองตัวมีแปดห้ากับศูนย์สาม
แปดห้าเออ
อืมแค่นั้น
แมน
เทิงเทิง
ข้างล่างมีแค่เก้าสี่เม็ดเดียว
นะ
ได้
แมน
อืม